สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชมนะครับ น้อยหน่าเพชรปากช่องนะครับอีกประมาณ น่าจะ เดือน ครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ตัวนี้ผลผลิตก็น่าจะ เริ่มเก็บผลผลิตได้นะครับ ก็ในสวนนะครับก็จะเป็นปลูกนะครับ แซมนะครับกับทุเรียนนะครับ ปลูกแซมอย่างนี้นะครับ สลับวางนะครับสลับวางกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าทุเรียนที่สวนเรานะครับ มีวิธีการ ดูแลบำรุงรักษายังไงนะครับ หลังจากนะครับช่วงที่ เราปล่อยให้ ต้นนะครับสะสมอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ เราก็จะตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ให้เขาแตกกิ่งใหม่ นะครับ ให้เขาแตกกิ่งใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับเขาจะเริ่มแตกนะครับ พร้อมกับ นะครับแตกใบพร้อมกับดอกออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการ พ่นยานะครับเพื่อ กันแมลงนะครับ ในช่วงที่เขาลูกเล็ก ๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกสักประมาณเดือนครึ่งนะครับ สักประมาณเดือนครึ่งเราก็จะทำการห่อ นะครับทำการห่อเพื่อที่จะกัน นะครับกันแมลงนะครับ ก็คือหลังจากนี้นะครับ เราจะไม่พ่นนะครับพวกสารเคมีแล้ว นะครับ ไม่พ่นพวกสารเคมีแล้วเราจะใช้วิธีการห่อนะครับห่อทุกลูก นะครับห่อทุกลูกเลย นะครับ ห่อทุกลูกเลยนะครับ ตัวลูกไหนไม่สวยเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะห่อทุกลูก นะครับ ถ้ามองไปขาวๆอะทั้งหมดใช่หมดนะครับ ที่แม่ห่อไว้นะครับ ที่แม่ห่อไว้ นะครับ ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ ก็น่าจะได้ ไม่ใช่เดือนหน้านะครับประมาณเดือนถึง 2 เดือนนะครับ เดือนครึ่งถึง 2 เดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ ซึ่งเราจะเก็บเป็นแก่จัดนะครับ เราจะไม่เก็บลูกที่เขา จะเอาไปวางขายตามท้องตลาดนะครับ เราจะเก็บเป็นแก่จัดนะครับ เอาไปไว้สักประมาณวัน 2 วันนะครับ ก็สามารถ กินได้เลยนะครับ คราวนี้ เราจะมาดูว่าวิธีการห่อนะครับ เราจะเลือกลูกห่อยังไงนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นลูกที่เป็น รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ที่ หลังจากที่เราห่อชุดแรกไปแล้วนะครับ ลูกประมาณนี้นะครับ ลูกประมาณนี้ก็ พร้อมห่อได้แล้วนะครับ พร้อมห่อได้แล้วสักประมาณ เกือบ เขาเรียกอะไร กำปั้นมือนะครับกำปั้นมือ นะครับ อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับ ก็ถุงห่อนะเพชรก็จะเป็น ผ้ากำปั่นนะครับ ผ้ากำปั่นที่เขาเย็บนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถุงก็จะประมาณนี้นะครับ ถุงก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นถุงผ้ากำปั่นนะครับ ก็เวลาห่อนะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ อันนี้อาจจะใช้มือเดียวนะครับ อาจจะไม่ถนัด นะครับใช้มือเดียวอาจจะไม่ถนัด แล้วก็ข้างบนจะมีลวดนะครับ เราก็ใช้ลวด นะครับ หมุนได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากสวนด้วยนะครับ อีกประมาณสักประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับ น่าจะมีผลผลิตนะครับ อย่างน้อยน่าจะสักประมาณตันหนึ่งนะครับ น่าจะสักประมาณตันหนึ่ง นะครับ เราห่ออย่างนี้ทุกลูกเลยนะครับ เราจะห่อจากนี้ทุกลูกเลย นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆของสวนนะครับ